แกเออฉันก็มีเรื่องจะเล่าให้แกฟังอีกแกเออก็มีเรื่องอยู่ว่าล <c oughs> ุงโตมาอยู่จะ้ะการที่จะทําอะไรนะจะ้ะจะต้องบอกลุงโตก่อนทุกครั้งนะคะ่ะไม่งั้นแกจะไม่ยอมให้ฉันจัดอะไรเป็นเด็ดขาดนะคะต้องอยู่ที่เดิมตลอดเวลาแต่ฉันเป็นคนไม่ฟังใครอยู่แล้วนะคะล <c oughs> ุงโตออกจากบ้านอะไรฉันก็จะขยับขยืน่นทําทุกอย่างที่ฉันชอบที่ฉันอยากจัดอยากทํานะคะเออล้วลุงโตมาลุงโตเห็นลุงโตก็อ่า พูดไม่ได้แลว้วอะค่ะชีวิตคูมันก็เป็นอย่างไงแหละจ้ะชีวิตของใครเป็นยังไงไม่รู้แต่ชีวิตฉันก็ลุงโตเป็นอย่างงี้ตลอดนะคะไม่ว่าจะซื้อของอะไรทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้าฉันนะคะแกก็จะบอกว่าคุณชอบตัวไหนคุณเอาไปเลยแต่แต่พออ่า ฉันยิบตัวนั้นมาใช่ไหมฉันชอบตัวนั้นใช่ไหมเออยิบออกมาฉันบอกว่าคุณสวยไหมฉันชอบตัวนี้อ่ามันก็สวยอยู่นะแต่ผมว่าตัวนั้นสวยกว่าอะไรประมาณอย่างนี้น่ะเออฉันก็เอาไปหอยใบคืนเอ่อเอาตัวนี้มาคุณชอบไหมออมันก็โอเคนะเออพูด้วยน้ำเสียงแบบเนี้ยฉันก็เบื่อฉันน่ะก็เลยไม่อยากจะแบบว่าอะไรแก๋จะเอาแต่แบบตามใจแกถึงฉันจะเป็นคนใส่ก็ช่างคือฉันชอบตัวนี้ฉันใหญ่คุณใส่ตัวนี้แกจะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะนี่แหละเหตุผลที่ฉัน ทำอะไรฉันทําคนเดียวอีลุกกุ๊กกว่าคนเดียวของฉันอนะลุมหัวคอมเมนต์ตีรังกาอะไรกับฉ่างหัวมันทํไปอม,มันมีคมสุกกว่าถ้าถ้าทำสองคนนะมันก็จะมีเรื่องกับจากกัดแจ๊กอันโน้นไม่ดีอันนี้ไม่เอาอันนั้นไม่ชอบอ้ยชีวิตใครเป็นยังไงแต่ชีวิตอ้อยสีเป็นอย่างนี้ตลอดขนาดบ้านทางหลังฉันยังเลือกได้แค่กับสีกระเบื้องอย่างเดียวนะจ๊ะมีบ้านสามหลังฉันมีสิบบ้านหลังแรกมีสิบเลือกกระเบื้องอย่างเดียว บาลังที่สองโคมไปในห้องครัวอย่างเดียว บ้านหลังที่สามฉันออกแบบเอง <laughs> ใครจะมาเทียมออยสีไม่มีทางค่ะ <laughs> คนเก่งอย่างเราต้องสตรองค่ะอืออย่างนี้แหละชีวิตคู่จะอยากให้มันสมบูรณ์แบบก็ตัวอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้นะมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งนั้นต่างไปธรรม,มาดา <laughs> เอาไปถือสาหาความกันค่ะ <laughs> อืมผูดไปผูดมา <laughs> ฉันก็ปูจนจะเซ็ตเัวดิ้นนะ่ะอือวันนี้ฉันทำงานบ้านเมดืดวันเนาะฉันต้องรีบทําก่อนลุงโตจะมาถ้าลุงโตมาจากกินกาแฟแล้ว <laughs> ชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะจ๊ะอืม นี่แหละฉันถึงไม่อยากทําเวลาที่ลุงโตอยู่นะจ๊ะเวลาเสียงลุงโตขับรถออกจากบ,บ้านไปปุ๊บนี่ชีวิตฉันมีความสุขทันทีเลยจ้ะฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันจะหลั่นล้ามากแต่ถ้าเสียงรถมอไซค์เอ๊ะไม่ใช่เสียงรถยนต์เข้าบ้านมาเสียงหล่อรถมาอย่างนี้แล้วก็ฉันต้องรีบทําตัวแบบปกติไปนอนกระเตียงแบบทาหน้าเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะไอ๋ <c oughs> ป๋อไปร,ปร้อ <c> ม <oughs> ันก็เป็นธรรมดาเนาะคนสวยสวยแบบไปเกลใจใครไปอย่างนี้แหละเองแกเออซ็จแล้วฉันก็ไปตากผ้าก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวลุงโตมาฉันก็จะไม่ได้ทําอะไรอีกแกอืมตากผ่าเสร็จเรีบเยบร้อยโอ้การตากผ่าฉันก็ต้องตงียางสีแล้วค่ะจากสีขาวไปไปจุดถึงสีเข้มๆนู่นเลยจ้ะอืมเห็นอย่างงี้ก็เดอ้อเรียบร้อยอยู่เดอ้อตั่นผ่าพักใบนู่นแล้วแกเอ้ย <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นแม่บ้านแม่เรือนพอไหมจ๊ะ <laughs>